สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้าน Kaeเก๋ Channel นะคะ สำหรับคลิปนี้เราก็จะพาเพื่อนๆมาเข้าครัวกันอีกเช่นเคยนะคะ กับเมนูแกงเนื้อใส่กล้วยดิบนะคะ นี่นะคะ สีสันน่ากินมากๆเลยค่ะ กินได้กินดีอร่อยๆนะคะเพื่อนๆ ใครสนใจก็ไปทำกินกันได้นะคะ นี่นะคะ น่ากินมากๆเลย มาค่ะ ต่อไปเราก็จะไปดูขั้นตอนการทำกันนะคะ มาค่ะ เราก็จะมาดูในส่วนของกล้วยนะคะ เราก็จะใช้กล้วยดิบนะคะ หนึ่งหวีนะคะ ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาน้ำใส่กะละมังนะคะ ตามด้วยเกลือป่นนะคะ เราจะทำการแช่กล้วยนะคะ ให้ยางกล้วยมันออกไปจากกล้วยนะคะ เพื่อไม่ให้มันเหนียวนะคะเนี่ยนะคะ เราก็จะตัดหัวท้ายนะคะ เพื่อให้ยางกล้วยมันออกได้ง่ายๆนะคะ ตัดทุกใบเลยนะคะ เพื่อนๆ เสร็จแล้วเราก็เอาไปแช่ในน้ำเกลือที่เราเตรียมไว้นะคะ ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ เพื่อนๆ เนี่ยนะคะ ขยำแช่ให้เกลือละลาย แล้วก็แช่ไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ เพื่อนๆ ตอนนี้เราแช่ไว้ก่อนนะคะ นี่นะคะ หลังจากเราแช่ไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาดูในส่วนของเนื้อนะคะเนื้อวันนี้เราก็จะใช้ประมาณหนึ่งกิโลนะคะ นี่นะคะ เนื้อติดมันนะคะ หนึ่งกิโล ล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วเราก็จะมาหั่นเป็นชิ้นกันนะคะ นี่นะคะ สีสันน่ากินมากเลยค่ะ เนื้อแบบสดๆใหม่ๆเลยนะคะ มาค่ะ แล้วตอนนี้เรามาขอหั่นเนื้อกันก่อนนะคะ หั่นชิ้นพอคำนะคะ อันนี้จะดูเหมือนใหญ่แต่มันไม่ใหญ่นะคะ มันเป็นบางๆนะคะ ชิ้นใหญ่แต่บางนะคะเดี๋ยวเราขอหั่นเนื้อกันก่อนนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ เนื้อ หนึ่งกิโลนะคะ ที่เราหั่นเสร็จแล้วนะคะ ได้ เยอะมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ สีสันน่ากินมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพักใส่จานเก็บไว้ก่อนนะคะ นี่นะคะ น่ากินมากๆเลยค่ะ เนื้อแบบสดๆใหม่ๆเลยนะคะ ไปค่ะ เราก็จะไปทำการปอกกล้วยนะคะ หลังจากเราแช่น้ำเกลือไว้ประมาณ ครึ่งชั่วโมงนะคะ เราก็จะมาปอกกล้วยนะคะ ปอกเอาเปลือกออกนะคะ นี่นะคะ มาค่ะ เรามาปอกกล้วยกันนะคะ นี่นะคะ เราก็จะหั่น เอ่อ เอามีดเฉือนตรงหลัง หลัง หลังเต่าของกล้วยเนี่ยนะคะ แล้วก็แงะแงะออกนะคะ นี่นะคะ ยางกล้วยก็จะไม่มีนะคะ เพราะเราแช่น้ำเกลือไว้แล้ว มันก็จะไม่ดำด้วยนะคะ นี่นะคะ ปอกให้ครบหมดทุกใบเลยนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้ว เราก็จะเอาเกลือนะคะ ใส่น้ำที่เราจะหั่นกล้วยใส่ไปสักหน่อยนึงนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ คนให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาทำการหั่นกล้วยนะคะ การหั่นกล้วยเนี่ยก็หั่นได้หลายวิธีนะคะ เพื่อนๆ แล้วแต่เพื่อนๆจะหั่นเลยนะคะ แต่อันเนี้ยเราก็จะผ่าครึ่ง แล้วก็หั่นแบบนี้นะคะ ซอยให้เท่าๆกันประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ ผ่าครึ่งหลังเนี้ยนะคะ แล้วก็หั่นเฉียงๆแบบนี้นะคะ เพื่อนๆ แต่ว่าบางคนอาจจะหั่นอีกแบบนึงก็ได้ค่ะ เป็นลูกเต๋าหรือจะเป็นแบบ สี่ชิ้นอะไรเลยก็ได้นะคะ เพื่อนๆ มาค่ะ เราก็จะมาดูวัตถุดิบทั้งหมดที่เราเตรียมไว้นะคะ นี่นะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ มีกล้วยนะคะ กล้วยดิบที่เราหั่นเสร็จแล้ว ใบโหระพานะคะ แล้วก็กะทิหนึ่งโลนะคะ แล้วก็เนื้อหนึ่งโลนะคะ ที่เราหั่นเตรียมไว้นะคะ ดูสิคะ สีสันน่ากินมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ตามด้วยพริกแดงเหลืองเขียวนะคะ แล้วก็ พริกแกง เขียวหวานนะคะเพื่อนๆ แล้วก็น้ำปลานะคะ ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำนะคะ แล้วก็น้ำตาลปี๊บนะคะ ที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็ทุกอย่างก็ครบแล้วนะคะ เราก็จะไปเริ่มแกงกันเลยนะคะเพื่อนๆ มาค่ะ เราก็จะมาเริ่มตั้งหม้อนะคะ ใส่กะทินะคะ กะทิเนี่ย เราใส่ไว้ในตู้เย็นมันก็จะเป็นแข็งๆประมาณนี้นะคะ ก็คน แล้วก็ผัดกะทิให้สุกนะคะ นี่นะคะ ใส่กะทิไปให้เดือดก่อนนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ตามด้วยพริกแกงนะคะ แกงเขียวหวานนะคะ ถ้าใครชอบเผ็ดก็ใส่พริกเยอะได้นะคะเพื่อนๆ มาค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาผัดพริกให้สุกก่อนนะคะ ผัดพริกให้แตกมันประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ ดูสิคะ น่ากินมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราผัดพริกให้ ให้ได้ที่ก่อนนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ แตกมันสวยงามมากเลยค่ะ แล้วเราก็ใส่เนื้อเข้าไปนะคะ ใส่เนื้อเข้าไปได้เลยนะคะ แล้วก็คนคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เพื่อนๆ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราเคี่ยวเนื้อต่ออีกสักนิดนึงให้มันพอเปื่อยหน่อยนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ หลังจากเราเคี่ยวเนื้อมาสักพักนึงนะคะ เราก็จะมาเติมกะทินะคะ เติมให้มันมีน้ำอีกสักหน่อยนึงนะคะ แล้วก็เก็บไว้ตอนท้ายอีกหน่อยนึงนะคะ เพื่อนๆ อันนี้เป็นสูตร <laughs> สูตร สูตรไม่ตายตัวนะคะ <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเคี่ยวต่ออีกสักนิดนึงนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ สีสันน่ากินมากๆเลยนะคะ ใครสนใจก็แวะมาบ้าน Kaeเก๋ Channel ได้นะคะ แวะมาได้ตลอดเลย อยากกินเมนูอะไรนะคะ มาคอมเมนต์ไว้ข้างล่างใต้คลิปเรานะคะ แวะมาชมได้นะคะ แวะมาชิมได้นะคะ นี่นะคะ เติมน้ำกะทิหางไปอีกสักหน่อยนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ หอมน่ากินมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆ มาค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมรสชาติกันนะคะ ว่าโอเคไหม อืม น่ากินมากๆเลยค่ะ หอมหอม อร่อยด้วยค่ะ มาค่ะ ตอนนี้เราก็เคี่ยวมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ ดูสิคะ สีสันน่ากินมากๆเลยค่ะ อย่าลืมนะคะ เพื่อนๆสนใจเมนูนี้ไปทำกินได้นะคะ สำหรับคนที่ชอบเนื้อนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ แกงกล้วยใส่เนื้อ แกงเนื้อใส่กล้วย นี่นะคะ นานๆจะมีคนทำกินสักทีนะคะ แกงกล้วยใส่เนื้อ แกงเนื้อใส่กล้วยนะคะ ตอนนี้เราก็จะใส่กล้วยเลยนะคะ หลังจากรันเดือดได้ที่แล้วนะคะ นี่นะคะ ใส่ไปเลยนะคะ เราก็จะเคี่ยวกล้วยอีกสักประมาณ สิบห้า นาทีเนาะ ประมาณนี้นะคะ ให้กล้วยสุกก่อนนะคะ เพื่อนๆ ดูสิคะ น่ากินมากๆเลยค่ะ มาค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็จะใส่น้ำตาลได้แล้วนะคะ เพราะกล้วยก็สุกแล้วนะคะ ใส่น้ำตาลปี๊บประมาณสองช้อนนะคะ ประมาณนี้นะคะ มาค่ะเพื่อนๆ หลังจากเราปรุงรสอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ เราก็จะใส่พริกแดงนะคะ พริกสามสีที่เราเตรียมไว้นั่นนะคะ ตามด้วยใบโหระพานะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ ใส่ให้หมดเลยนะคะ เพื่อนๆ หอมหอมเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยหางกะทิ หัวกะทิที่เราเตรียมไว้ตอนจบนะคะ นี่นะคะ แล้วก็คนคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ น่ากินมากๆเลยค่ะเพื่อนๆดูสิคะ อืม หิวข้าวเลยค่ะ <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาตักใส่ถ้วยเสิร์ฟกันนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราปิดไฟได้เลยนะคะ มาค่ะเพื่อนๆ เรามาตักใส่ถ้วยเสิร์ฟกันนะคะ เสร็จแล้วเสร็จแล้วกินข้าวค่ะ เสร็จแล้วนะคะ กินข้าวกันค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ หอมหอมค่ะ อืม น่ากินมากๆเลยค่ะ ตักข้าวรอเลยนะคะเพื่อนๆ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ บ้าน Kaeเก๋ Channel ทำเมนูแกงเนื้อใส่กล้วยนะคะเพื่อนๆ น่ากินมากๆเลยค่ะ เป็นเมนูที่ทำง่ายๆนะคะ อุปกรณ์ไม่เยอะค่ะ มีเนื้อ มีกล้วย มีกะทิแค่นั้นเองค่ะเพื่อนๆ ง่ายมากๆเลย ใครสนใจก็ไปทำกินกันได้นะคะเพื่อนๆ และสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ทั้งเพื่อนเก่าและก็เพื่อนใหม่มากๆเลยนะคะ ที่แวะเวียนเข้ามาชมคลิป และให้กำลังใจโดยเสมอมานะคะ สุดท้ายนี้อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตามให้กับบ้าน Kaeเก๋ Channel นะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อที่จะไม่พลาดรับชมในคลิปต่อๆไป สำหรับคลิปนี้ก็จะขอลงแค่นี้นะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย